เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2558 ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่ที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ เพื่อตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองผู้โดยสารขาเข้าจาก 37 สายการบิน ที่มาจากประเทศตะวันออกกลางและเกาหลีใต้ ในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลาง หรือโรคเมอร์ส พร้อมทั้งเปิดเผยถึงความร่วมมือของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าปัจจุบันมีจุดคัดกรองผู้โดยสารด้วยเครื่องเทอร์โมสแกนทั้งหมด 4 จุด ได้แก่ บริเวณเคาน์เตอร์ด่านควบคุมโรคติดต่อ อาคารเทียบเครื่องบิน E ก่อนทางเข้าจุดตรวจผู้โดยสารขาเข้าโซนตะวันออกและตะวันตก และบริเวณอาคารเทียบเครื่องบิน F และเพื่อให้การคัดกรองผู้โดยสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้มีการปรับตั้งค่าเครื่องเทอร์โมสแกน ให้สามารถจับอุณหภูมิร่างกาย ได้ลดลงจากเดิม 37 องศา เป็น 36.5 องศา โดยได้มีการวางแผนจัดหาเครื่องเทอร์โมสแกนเพิ่มอีก 3 เครื่อง
ผมขอเรียน ในหลักการนะครับว่าเราได้มีแนวทางนะครับที่ท่าอากาศยานเนี่ยในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาดนะครับของเชื้อ เมอร์สโควีเนี่ยนะครับตามแนวทางที่เป็นสากลนะครับ ที่เราเรียกกันว่าเป็น International Health Regulations นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นแนวทางสากลที่ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับ ได้ ให้แต่ละประเทศเนี่ยนะครับได้ดำเนินการเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของการ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดเกิดขึ้น ในหลักการก็คือว่าจะต้องมีความร่วมมือกันนะครับตั้งแต่ทางสายการบินนะครับตั้งแต่การท่าอากาศยานนะครับตั้งแต่หน่วยแพทย์ของการท่าอากาศยานตั้งแต่ กองการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับตลอดจนร้านค้านะครับภายในท่าอากาศยานด้วยนะครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะเปิดเผยถึงแนวทางปฏิบัติว่าสำหรับสายการบินที่มีเที่ยวบินเดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาด ให้ประกาศให้ผู้โดยสารทราบถึงมาตรการป้องกัน และแจกเอกสารประชาสัมพันธ์บนเครื่องบินด้วย นอกจากนี้ได้มีการจัดหลุมจอดไว้รองรับเที่ยวบิน ที่เดินทางมาจากประเทศสุ่มเสี่ยง 7 ประเทศ ไว้ที่หลุมจอดประชิดอาคาร E และ F เป็นการเฉพาะอีกด้วย หลังจากลงเครื่องบินแล้วผู้โดยสารขาเข้าจะต้องผ่านการตรวจคัดกรองจากเครื่องเทอร์โมสแกนทั้งหมด 2 จุด หลังจากนั้นจะต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งจะแยกช่องเฉพาะในผู้โดยสารที่เดินทางมาจากประเทศที่มีความเสี่ยง พร้อมกันนี้ผู้โดยสารจะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่และเบอร์โทรที่ติดต่ออย่างชัดเจน เพื่อให้สะดวกในการติดตามตัวภายหลังสำหรับการควบคุมการโดยสารรถแท็กซี่จะมีกล้องวงจรปิด ใบกำกับข้อมูลแท็กซี่ของแต่ละคันให้กับผู้โดยสารด้วย ทั้งนี้ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ให้ความสำคัญกับการดูแลทำความสะอาด โดยจะให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดทุกพื้นที่ที่มีการสัมผัสกับผู้โดยสาร มีการติดตั้งเจลล้างมือกระจายตามจุดต่างๆในอาคารผู้โดยสารกว่า 200 จุด และจัดเตรียมหน้ากากอนามัยไว้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สำหรับแจกให้กับผู้โดยสารและผู้ปฏิบัติงาน หากพบผู้โดยสารที่มีอาการไข้หรือต้องสงสัยว่าจะป่วย ให้แจ้งไปยังด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศทันที หมายเลขโทรศัพท์ 021340136-9